ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศแม่ค้าเขาผัดสดๆเลยอ่ะ
มาถ่ายให้ไหม ข้าวผัดของเรา
เขาผัดใช่ไหม
ใช่ข้าวผัด
โอ้ปูเน้นๆ โอเคกินแล้วนะคะ
กินเลย มันต้องห่อปะไม่ต้องอ๋อห่อปอเปี๊ยะ
ห่อผักเออ แต่ว่าเรา ตั้งใจจะเอา น้ำจิ้มเจ๊ไข่มาแล้วเราลืมค่ะเพราะว่าเป็นคลิปฉุกละหุกมาก1
เราลืม
ปี มาแล้วข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดใช่เหรอ
กิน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 กับกันค่ะเอาถ่ายข้าวผัด ไหนๆกินได้แล้ว
มาแล้ว แม่ค้าอยาก
อ้าวไม่ใช่ข้าวผัดของเรา
อ้าวไม่ใช่ของเราเหรอใช่
นี่กินกันสามคนนะคะอาหารอลังการมากข้าวผัดก็คล้ายๆกับไอ้นี่เนาะ
ถูกอันนี้ข้าวผัด คล้ายๆกันคล้ายๆกันเขาไม่ได้ปูลงไปผัดด้วยนะเขาเอาปูมาโรยข้างหน้า